ก็คิดอยากคือเก่าแม่จ้ะนั่นล่ะเป็นการบ่อุ่นท้องคือเวลาเฮากินข้าวล่ะพี่น้องถ้ากินข้าวบ่อุ่นท้องก็คิดอยากคิดหิวอยู่พอปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้ามีจันกินแต่เด้อไปมีส่วนร่วมก่อนจ้า ได้เป็นนั่นกันว่ามื้อเช้านี้กินแล้วพี่น้องกาแฟดำ กินแล้วก็บ่อุ่นท้องพี่น้องเออกินแล้วก็บ่อุ่นท้องเป็นหยังจังบ่อุ่นท้อง แต่เด้อไปมีส่วนร่วมก่อนจ้า ลืออือลือลือพี่น้องแม่จันเป็นนะคะมื้อนี้สมองสั่งงานแม่จันได้คลิปแล้วมีส่วนร่วมกับงานพร้อมพี่น้องทำงานบ่ทันได้เช้าอยู่พี่น้องเท่าปานพี่น้องเออสมองสั่งงานแล้วก็ มีอารมณ์อยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วมกับทุกอย่างพี่น้องเออกับการกับหน้าที่การงานหรือว่ากับเพื่อนฝูงกับอิหยังก็แล้วแต่กับการทำมาหากินเฮานี่มื้อนี้มีส่วนร่วมอย่างหลาย เพราะว่ามีส่วนร่วมบ่มีส่วนร่วมมื้อนี้พี่น้องปาเข้าไปนี่นี่ล่ะเวลาสมองเฮาสั่งงานหรือว่าเฮามีจิตใจที่มีส่วนร่วมเฮาก็มีส่วนร่วมกับงานทุกอย่างได้นะพี่น้องโดยที่บ่ต้องคิดเลยเออโดยที่ได้ไปมีส่วนร่วมก่อนจ้า กาแฟดำโอ้ย ก็เลยได้มากินก่อนบ่ายพี่น้องก่อนเที่ยงเพื่อนฝูงกับอิหยังก็แล้วแต่กับการทำมาหากินเฮานี่มื้อนี้มีส่วนร่วมอย่างหลาย เพราะว่ามีส่วนร่วมบ่มีส่วนร่วมมื้อนี้พี่น้องปาเข้าไปพี่น้องเออ สมองสั่งงานแล้วก็ มีอารมณ์อยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วมกับทุกอย่างพี่น้องเออกับการกับหน้าที่การงานหรือว่ากับเย็นพี่น้องอืมเคล็ดบ่ลับ <laughs> สูตรแซ่บพี่น้อง อีกจักแก้วนึงพี่น้องกินกาแฟบ่อุ่นท้องเขาเจ้าว่า <laughs> ไผเป็นบ่ไผเป็นคือคุณยายจันบ่พี่น้อง นี่ล่ะคันมื้อใดกินกาแฟบ่กินแค่มื้อละแก้วพี่น้องถ้ามื้อใดกินกาแฟรสบ่กลมกล่อมก็สิมื้อละสองแก้ว กับอยากกินบ่เซาพี่น้อง เออผู้ใดเป็นบ่ลืออือลือลือพี่น้องแม่จันเป็นนะคะมื้อนี้สมองสั่งงานแม่จันกินแค่มื้อละแก้วพี่น้องถ้ามื้อใดกินกาแฟรสบ่กลมกล่อมก็สิมื้อละสองแก้ว กับอยากกินบ่เซาพี่น้อง เออผู้ใดเป็นบ่ได้บ่ได้รสกลมกล่อม ก็สิบ่อุ่นท้องพี่น้องอืมผู้ใดเป็นบ่แม่จันเป็นอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ปกติแล้วถ้ากินรสกลมกล่อมก็ได้เป็นนั่นกันว่ามื้อเช้านี้กินแล้วพี่น้องกาแฟดำ กินแล้วก็บ่อุ่นท้องพี่น้องเออกินแล้วก็บ่อุ่นท้องเป็นหยังจังบ่อุ่นท้อง ก็คิดอยากคือเก่าแม่จ้ะนั่นล่ะเป็นการบ่อุ่นท้องคือเวลาเฮากินข้าวล่ะพี่น้องถ้ากินข้าวบ่อุ่นท้องก็คิดอยากคิดหิวอยู่พอปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้ามีจันกินเรา ไม่มีใจเราไม่มีส่วนร่วมกับเพื่อนๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง อันสมองเฮาก็สิบ่สั่งงานเนาะพี่น้องก็สิเป็นอือลืออือถ้ากินกาแฟดำน่ะกินได้อยู่พี่น้องแต่ว่ากินแล้วบ่อุ่นท้อง มีการกินแล้วบ่อุ่นท้องพี่น้องเป็นมีการเป็นค่ะพี่น้องผู้ใดเป็นบ่ถ้าว่าผู้ก็คืออยากคือเก่าแม่จ้ะนั่นล่ะเป็นการบ่อุ่นท้องคือเวลาเฮากินข้าวล่ะพี่น้องถ้ากินข้าวบ่อุ่นท้องก็คืออยากคือหิวอยู่เพราะปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้ามีการกิน เที่ยงไปหาบ่ายปกติแล้วคุณยายจันกินแค่มื้อละแก้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไอ้สมองมีส่วนร่วมเยอะเออได้งานหลายพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้กับเพื่อนฝูงกับอิหยังก็แล้วแต่กับการทำมาหากินเฮานี่มื้อนี้มีส่วนร่วมอย่างหลาย เพราะว่ามีส่วนร่วมบ่มีส่วนร่วมมื้อนี้พี่น้องปาเข้าไปได้คลิปแล้วมีส่วนร่วมกับงานพร้อมพี่น้องทำงานบ่ทันได้เช้าอยู่พี่น้องเท่าปานได้เป็นนั่นกันว่ามื้อเช้านี้กินแล้วพี่น้องกาแฟดำ กินแล้วก็บ่อุ่นท้องพี่น้องเออกินแล้วก็บ่อุ่นท้องเป็นหยังจังบ่อุ่นท้อง ถ้ากินกาแฟดำน่ะกินได้อยู่พี่น้องแต่ว่ากินแล้วบ่อุ่นท้อง <laughs> มีการกินแล้วบ่อุ่นท้องพี่น้องเป็นมีการเป็นค่ะพี่น้องผู้ใดเป็นบ่ถ้าว่าผู้ เที่ยงไปหาบ่ายปกติแล้วคุณยายจันกินแค่มื้อละแก้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไอ้สมองมีส่วนร่วมเยอะเออได้งานหลายพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้กินแค่มื้อละแก้วพี่น้องถ้ามื้อใดกินกาแฟรสบ่กลมกล่อมก็สิมื้อละสองแก้ว กับอยากกินบ่เซาพี่น้อง เออผู้ใดเป็นบ่เป็นสิบคลิปแล้วพี่น้องมีส่วนร่วมค่ะค่ะเด้อค่ะแล้วก็มีส่วนร่วมกับเพื่อนมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ่พอพี่น้องมีส่วนร่วมกับคลิปแต่เด้อไปมีส่วนร่วมกันจ้า กินแค่มื้อละแก้วพี่น้องถ้ามื้อใดกินกาแฟรสบ่กลมกล่อมก็สิมื้อละสองแก้ว กับอยากกินบ่เซาพี่น้อง เออผู้ใดเป็นบ่มาค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้คุณยายจันมี มีอารมณ์อยากมีส่วนร่วมพี่น้องหมู่เจ้าเป็นบ่ เวลามี บ่ต้องคิดเลยก็สมองเราก็สิสั่งงานออกมาให้เฮาทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นได้ ก็ผลปรากฏออกมาก็ได้ล่ะค่ะได้กาแฟ ช่วงเที่ยงพี่น้องลืออือลือลือพี่น้องแม่จันเป็นนะคะมื้อนี้สมองสั่งงานแม่จันพี่น้องเออ สมองสั่งงานแล้วก็ มีอารมณ์อยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วมกับทุกอย่างพี่น้องเออกับการกับหน้าที่การงานหรือว่ากับกินแค่มื้อละแก้วพี่น้องถ้ามื้อใดกินกาแฟรสบ่กลมกล่อมก็สิมื้อละสองแก้ว กับอยากกินบ่เซาพี่น้อง เออผู้ใดเป็นบ่กินแค่มื้อละแก้วพี่น้องถ้ามื้อใดกินกาแฟรสบ่กลมกล่อมก็สิมื้อละสองแก้ว กับอยากกินบ่เซาพี่น้อง เออผู้ใดเป็นบ่ เที่ยงไปหาบ่ายปกติแล้วคุณยายจันกินแค่มื้อละแก้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไอ้สมองมีส่วนร่วมเยอะเออได้งานหลายพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้กาแฟดำโอ้ย ก็เลยได้มากินก่อนบ่ายพี่น้องก่อนเที่ยงลืออือลือลือพี่น้องแม่จันเป็นนะคะมื้อนี้สมองสั่งงานแม่จันเพื่อนฝูงกับอิหยังก็แล้วแต่กับการทำมาหากินเฮานี่มื้อนี้มีส่วนร่วมอย่างหลาย เพราะว่ามีส่วนร่วมบ่มีส่วนร่วมมื้อนี้พี่น้องปาเข้าไปกันเด้อไปมีส่วนร่วมกันจ้า เออพี่น้องมีอาจารย์เป็นอยู่เด้อค่ะ กินกาแฟร้อนแต่ว่าเวลากินต้องเติมน้ำเย็นพี่น้องเพราะว่ากินกาแฟร้อนร้อนจัดกินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าอยากกินไว้ก็เติมน้ำมาค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้คุณยายจันมี มีอารมณ์อยากมีส่วนร่วมพี่น้องหมู่เจ้าเป็นบ่ เวลามี กินแค่มื้อละแก้วพี่น้องถ้ามื้อใดกินกาแฟรสบ่กลมกล่อมก็สิมื้อละสองแก้ว กับอยากกินบ่เซาพี่น้อง เออผู้ใดเป็นบ่ สวัสดีค่ะทุกคน มาพี่น้อง กินกาแฟใกล้เที่ยง ผู้เจ้าเป็นบ่พี่น้อง แม่จันเป็นเด้ กินก็กินแค่มื้อละแก้วพี่น้องถ้ามื้อใดกินกาแฟรสบ่กลมกล่อมก็สิมื้อละสองแก้ว กับอยากกินบ่เซาพี่น้อง เออผู้ใดเป็นบ่อีกจักแก้วหนึงพี่น้องกินกาแฟบ่อุ่นท้องเขาเจ้าว่า <laughs> ไผเป็นบ่ไผเป็นคือคุณยายจันบ่พี่น้อง นี่ล่ะคันมื้อใดกินกาแฟบ่ได้เพื่อนฝูงกับอิหยังก็แล้วแต่กับการทำมาหากินเฮานี่มื้อนี้มีส่วนร่วมอย่างหลาย เพราะว่ามีส่วนร่วมบ่มีส่วนร่วมมื้อนี้พี่น้องปาเข้าไปไปเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเพราะว่าเหมือนว่าสมองเราสั่งงานพี่น้องถ้าเฮาอยากทำงานเนาะสมองเฮาสั่งงานอยากให้เฮาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่แต่เวลไหนเวลาที่กาแฟดำโอ้ย ก็เลยได้มากินก่อนบ่ายพี่น้องก่อนเที่ยงบ่ต้องคิดเลยก็สมองเฮาก็สิสั่งงานออกมาให้เฮาทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นได้ ก็ผลปรากฏออกมาก็ได้ล่ะค่ะได้กาแฟ ช่วงเที่ยงพี่น้องกาแฟดำโอ้ย ก็เลยได้มากินก่อนบ่ายพี่น้องก่อนเที่ยงเย็นพี่น้องอืมเก็ดบ่รับ <laughs> สูตรแซ่บพี่น้องก็คืออยากคือเก่าแม่จ้ะนั่นล่ะเป็นการอุ่นท้องคือเวลาเฮากินข้าวล่ะพี่น้องแต่กินข้าวบ่อุ่นท้องก็คืออยากคือหิวอยู่เพราะปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้ามีการกินเที่ยงไปหาบ่ายปกติแล้วคุณยายจันกินแค่มื้อละแก้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไอ้สมองมีส่วนร่วมเยอะเออได้งานหลายพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้ก็คืออยากคือเก่าแม่จ้ะนั่นล่ะเป็นการอุ่นท้องคือเวลาเฮากินข้าวล่ะพี่น้องแต่กินข้าวบ่อุ่นท้องก็คืออยากคือหิวอยู่เพราะปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้ามีการกินถ้ากินกาแฟดำน่ะกินได้อยู่พี่น้องแต่ว่ากินแล้วบ่อุ่นท้อง <laughs> มีการกินแล้วบ่อุ่นท้องพี่น้องเป็นมีการเป็นค่ะพี่น้องผู้ใดเป็นบ่ถ้าว่าผู้ใดเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเพราะว่าเหมือนว่าสมองเราสั่งงานพี่น้องถ้าเราอยากทำงานเนาะสมองเราสั่งงานอยากให้เราเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ แต่เวลไหนเวลาที่เป็นสิบคลิปแล้วพี่น้องมีส่วนร่วมค่ะค่ะเด้อค่ะแล้วก็มีส่วนร่วมกับเพื่อนมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ่พอพี่น้องมีส่วนร่วมกับคลิปได้คลิปแล้วมีส่วนร่วมกับงานพร้อมพี่น้องทำงานบ่ทันได้เซาอยู่พี่น้องเท่าปาน สวัสดีค่ะทุกคน มาพี่น้อง กินกาแฟใกล้เที่ยง ผู้เจ้าเป็นบ่พี่น้อง แม่จันเป็นแน่ กิน สวัสดีค่ะทุกคน มาพี่น้อง กินกาแฟใกล้เที่ยง ผู้เจ้าเป็นบ่พี่น้อง แม่จันเป็นแน่ กินก็กินแค่มื้อละแก้วพี่น้อง ถ้ามื้อใดกินกาแฟรสบ่กลมกล่อมก็สิมื้อละสองแก้ว กับอยากกินบ่เซาพี่น้อง เออผู้ใดเป็นบ่เราไม่มีใจเราไม่มีส่วนร่วมกับเพื่อนๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้อง อันสมองเฮาก็สิบ่สั่งงานนะพี่น้องก็สิเป็นอื้อลืออื้อพี่น้องเออ สมองสั่งงานแล้วก็ มีอารมณ์อยากมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วมกับทุกอย่างพี่น้องเออกับการกับหน้าที่การงานหรือว่ากับ สวัสดีค่ะทุกคน มาพี่น้อง กินกา